ไปแล้วครับทั้งคนทั้งหมา แช่น้ำแล้วครับทีนี้ อากาศร้อนครับอากาศร้อน
พาลงไปเล่นแป๊บๆกูได้พุ่นน่ะ
อ่า บอบอดอกย้ายเลิกหลายมันอันตรายเอาน้ำมันนี่ละ
ว่าหน้าเนี่ยบักลาเนี่ย
ครับ เดี๋ยวมันโดดอะไรคนเลยพ่อพังไป
ค่าแค่ร้อยหนึ่งเลยค่ะ
ฮะ
ค่าเตียงร้อยหนึ่งค่ะ
เอาให้แล้วบ่ ให้แล้ว
จ้าอันใดเอาแล้วอันใดเอาให้แล้ว
ครับยายค่าแพครับหนึ่งร้อยแพแพค่าค่าค่าเตียงเตียงเดียวหนึ่งร้อยเตียงเตียงคู่เตียงคู่เท่าไหร่ยาย
หลายๆ ค่ะ กันคู่ห้าน้ำร้อยห้าสิบบาท
เตียงคู่ร้อยห้าสิบครับ ค่าลงค่าลงค่าลงเตียงลงแพ อ่า ชุมชนครับ อ่าเศรษฐกิจชุมชนนี่นี่นี่ตรงนี้ยายก็ มีเก็บขยะเก็บอะไรอ๋อมีน้องเขาเดินเก็บอะไรอย่างนี้ถ้ามาเที่ยวก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยธรรมชาติ ครับ มีห่วงยางให้เช่า อ่า โดยปกติแล้วหนองคายนี่ที่ที่ผมจำได้นะที่เคยมาเที่ยวครับมันจะมีหาดจอมมณี ซึ่งอันนั้นเป็นหาดใหญ่ใต้สะพานข้าม อ่าสะพานข้ามไปลาวครับสะพานแห่งแรก แต่นี้เหมือนจีนเขาทำเขื่อนครับระดับน้ำเลยไม่เหมือนเดิม หาดจอมมณีไม่มีเป็นยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วครับ แต่จีนเขาทำเขื่อน นี่ครับ ขาย โอ้ เดี๋ยวพาเดินดูอยู่นะครับเอ๊ะเบิ้งนี่ไปน้ำเด้อ เดี๋ยวยางเลาะๆนะมันนี่ ไปครับเดี๋ยวพาเดินดู เดี๋ยวนะ ก็ สวัสดีครับคนดูหกคน ไปเราไป นี่คิดว่าสงกรานต์ถ้าเกิดคนมาเล่นอยู่นี่น่าจะเยอะนะครับนี่เล่นน้ำเล่นอะไรนี่ เยอะแน่นอน อันนี้พื้นพื้นพื้นดินแม่น้ำโขง ครับ อ่า ครับ นู่นเลยครับ นี่มาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อน โอ้ แดดแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่แว่นนะ มาชมบรรยากาศ นะครับ นี่ นั่งอยู่แบบนั้นเลย ฝั่งฝั่งนู้นเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นลาวหรือเออเป็นฝั่งลาวเลยครับฝั่งนู้นฝั่งเพื่อนบ้าน นู่นชี้นู่นครับ ฝั่งเพื่อนบ้านหมดเลยครับ ตรงนู้นก็เป็นไอ้ขุดทรายครับ นู่นไกลๆนู่น ขุดทราย บ่อทรายท่าทรายฝั่งเพื่อนบ้านเขา เมื่อเช้าที่ที่จังหวัดไหนฝนตกบ้างเลยครับ เมื่อเช้าอยู่หนองคายฝนตกอยู่ ในบรรยากาศ โอ้ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศโอ้ลงมากลาง เกือบกลางแม่น้ำโขงครับ แต่ว่ายังยังไม่เห็นไอ้ เขาเรียกอะไรล่ะ หลักเขต ของฝรั่งเศส เขตกลางพื้นแบ่งแบ่งไอ้เขาเรียกอะไร แบ่งระหว่างประเทศนะเออเขต ยังไม่เห็น น้ำลด หันไปด้านนู้นเจอแต่ตูดเขาไม่หันไปดูดีกว่า <laughs> อ่า เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามเดี๋ยวอัพ รูปให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตเล่นน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับตาม รับชมรับติดตามนะครับ คลิปจนจบสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้องครับ ครับ